สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ RL Channel นะคะ วันนี้นะคะจาก็จะมีดอกไหมลายสวยนะคะ มาแนะนำให้เพื่อนๆเหมือนเดิมค่ะ ในส่วนของอุปกรณ์นะคะ เราก็จะมีริบบิ้นค่ะ ตาระฆังจะใช้ความยาวอยู่ที่ 40 เซนติเมตรค่ะ ปลายด้านนี้นะคะ เราจะตัดออกมาเป็นปลายแหลมลักษณะนี้เพื่อง่ายต่อการสอดค่ะ แต่สำหรับด้านนี้นะคะ ตา จะตัดออกเป็น ลักษณะนี้นะคะ เพื่อจะเป็นการต่อ กลีบด้านในค่ะ ที่เราทำเป็นเกสรนะคะ มีเหรียญมีแหนบกรรไกรไม้บรรทัดค่ะ เราเริ่มต้นที่ด้วยการพับ ชายด้านนี้ของริบบิ้นนะคะ ลงมาค่ะ อยู่ที่9 เซนติเมตรนะคะ บีบให้เป็นรอยหยักเลยนะคะ เพื่อเป็นการล็อกริบบิ้นไม่ให้เคลื่อนค่ะ เราเริ่มกันเลยนะคะ เส้นหลักเส้นที่2เส้นที่3เส้นที่4สอดเข้าช่องด้านบนของเส้นที่1ค่ะ แล้วดึงชายริบบิ้นของเส้นที่3ขึ้นมาตามช่องนี้เลยนะคะ ดึงให้กระชับ เพื่อเป็นการวางเหรียญค่ะ ล็อกเหรียญด้วยวิธี พับชายริบบิ้นด้านสั้นลงมาค่ะ พับหมุนไปตาม เข็มนาฬิกานะคะ ด้านบนซ้ายสุดนะคะ สอดมาที่ด้านขวาด้านบนนะคะ ดึงให้กระชับค่ะ พลิกกลับมาด้านนี้เลยนะคะ สอดเพื่อทำการล็อกเหรียญอีกหนึ่งครั้งนะคะ สอดชายริบบิ้นลงมาเลย เพื่อเป็นการล็อกเหรียญให้แน่นอีกครั้งหนึ่ง เรียบร้อยแล้วเราพลิกกลับมาค่ะ เราจะทำกลวยนะคะ เริ่มต้นที่ พับกลีบไปด้านหลังค่ะพับริบบิ้นนะคะเป็นกลีบหลักไปด้านหลัง ปลายริบบิ้นนะคะ โค้งกลับมาค่ะ สอดเข้าที่ฐาน ของตัวของเขาเองนะ เอาใหม่นะคะ บีบเลยค่ะ กลีบนี้เราใช้นิ้วบีบเลยนะคะ เพื่อเป็นการล็อกไปในตัวค่ะ ทำทุกเส้นนะคะเหมือนกันค่ะ เส้นสุดท้ายทำเหมือนเดิมค่ะ แต่เราจะดึงริบบิ้นด้านนี้ลงมาก่อนนะ ริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านบนค่ะ บีบล็อกเป็นกลีบไปเลยค่ะ ทั้ง4เส้นเลยนะ เรียบร้อยแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราสามารถดึงให้กระชับได้อีกค่ะ นำเส้นที่เราจะทำเป็นเกสรนะคะ นำมาสอดที่ใต้เส้นสีขาวค่ะ เราสอดไปที่ใต้ฐานนะ สอดแค่พอดีนะคะ อย่าให้โผล่มาด้านหลังนะ เอาแค่พอดีค่ะ ทำเหมือนเดิมทั้ง4เส้นเลยค่ะ เพื่อนๆไม่งงนะ หากคนไหนไม่เข้าใจ ในคลิปวิดีโอตรงไหน กด stop แล้วเข้าไปดูอีกครั้งหนึ่งได้นะคะ เราจะตัดชายริบบิ้นสีขาวออกนะคะ เราจะมาเริ่มที่เส้นที่อยู่ด้านหน้าเรานะคะ จับขึ้นมาทั้งสองเส้นเลยค่ะ ทบขึ้นมาด้านบนเลย จับมาให้ครบทั้ง4เส้นนะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะ ที่อยู่ด้านขวา เราจะทำการหมุนค่ะ สำหรับมือซ้ายนิ้วโป้งเราจะค่อยๆกดลงไปนะคะ กดลงไป อย่ากด แรงนะคะ กดเบาๆแต่ว่าให้ เราเน้นแน่นนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะทำการ ปล่อยริบบิ้นนะคะ เส้นสีชมพูค่ะขึ้นมา แล้วเราจะโค้งปลายริบบิ้นนะคะ สอดปลายริบบิ้น เข้าที่ใต้ฐาน ดึงให้มาเป็นลักษณะนี้นะคะ สีขาวให้เด้งขึ้นไปนะคะ เราก็จะมาสอด สีชมพู ลงไปที่ใต้ฐาน ปลายริบบิ้นโผล่ด้านล่างค่ะดึงมาเหมือนเดิมนะคะ สีขาวให้เด้งไปค่ะ เราจะทำสีชมพูนะคะ ปลายริบบิ้นม้วนไปด้านหลังค่ะจะสอดปลายริบบิ้นเข้ามาใต้ฐานเหมือนเดิม สีขาวเด้งขึ้นไปค่ะ เอาใหม่นะคะ เด้งสีขาวออกไปค่ะ เราก็จะมาทำสีชมพู ครบทั้ง4เส้นแล้วนะคะ เราก็จะดึง ชายริบบิ้นนะคะจัดกลีบให้ดูสวยงามค่ะ ดึงให้เสมอกันนะดึงเบาๆค่ะแต่ให้แน่นไว้นะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราม้วน สีขาวนะคะ ม้วนมาเป็นลักษณะนี้นะ เดี๋ยวนะคะเราจะทำชาย กดชายด้านนี้เข้าไปก่อนนะคะ กลีบดอก ทำสีขาวนะคะ ม้วนไปด้านหลังค่ะ สอดมาให้โผล่ด้านล่างนะคะ ของริบบิ้นสีชมพูค่ะ เส้นที่2นะคะ ทำเหมือนกันเลยค่ะทั้ง4เส้น สีชมพูนะคะ เราก็จะตัดออกนะ เราจะม้วนชายริบบิ้นเข้ามานะคะ ม้วนขึ้นมาด้านบนค่ะ ริบบิ้นเส้นสีขาวนะ แต่ม้วนลงด้านล่าง สอดใต้ฐานถัดไปค่ะ ชายริบบิ้นจะมาอยู่ด้านล่างนะคะ และให้เราดึงออกมาค่ะ ม้วนชายริบบิ้นขึ้นมาค่ะ แล้ว ให้ริบบิ้นเส้นที่เรากำลังทำอยู่นะคะ ไปอยู่ด้านหลังของกรวยนะคะ แล้วม้วนชายริบบิ้นลงค่ะ สอดเข้ามาที่ใต้ฐาน ด้านหน้ากรวยนะคะ ใต้กลีบแต่ด้านหน้ากรวยนะ เส้นที่3ค่ะ ทำเหมือนเดิม เสร็จเรียบร้อยทั้ง4เส้นแล้วนะคะ เราก็จะมาดึงกลีบดอกให้เสมอกันนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สวยงามมากค่ะ พลิกกลับมานะคะ เก็บชายริบบิ้นนะคะ โดยการสอดทั้งสี่ด้านเลยค่ะ ชายริบบิ้นนะคะ เพื่อนๆจะตัดออกมาลักษณะไหนก็ได้ให้ดูสวยงามนะคะ หากเพื่อนๆคนไหนนะคะ ชอบในผลงานของจานะคะ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้จาด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่าจามีคลิปใหม่ๆ ไว้คอยเพื่อนอยู่นะ สำหรับคลิปนี้นะคะจาก็จะจบเพียงเท่านี้ก่อนนะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ